เอาละครับ ก็กลับมาอีกครั้งหลังจาก คลิปล่าสุดก็คือ AVA Oriental Race Series นะครับ วันนี้ผมก็จะมากับเกมที่ห่างหายกันไปนานมาก นานจนแทบจะลืมกันเลยทีเดียวครับ กับเกม Tribes Ascend นะครับผม ก็เกมนี้ก็บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างยากโดยส่วนตัวแล้ว เพราะว่า เกมนี้นะครับ มันมีรูปแบบการเล่นที่แหวกแนวกว่า First Person เกมอื่นพอสมควร ก็ถ้าคุณเคยเล่นอย่างอะไรนะกันดั้ม Fighter อะไรพวกนี้ก็มีบินมี boost อะไรพวกนี้นะครับ ก็บอกไว้อีกครั้งเลยแล้วกันว่าเกมนี้จะมีลักษณะการเล่นคล้ายๆกัน โดยเกมนี้หลังจากอัพ patch ไปนะครับ ลดราคาของคลาสแต่ละคลาสลงจากประมาณ 11,000 ใน2คลาส3คลาสสุดท้ายเหลือเพียง 7,500 ทุกคลาสนะครับผม ก็ถ้าใครเล่นผมเล่นตั้งแต่ยุคก่อนที่มันจะเข้า Steam นะ เพราะว่าตอนนั้นก็เอ้ยอยากเล่นว่ะ เกมมันน่าเล่นเห็นสโนเล่นด้วยสโนหรือใครสักคนเนี่ยแหละที่แม่งเล่น AVA เก่งๆ แล้วมันเล่นเกมนี้เล่น snipe โชว์ ผมก็เลยเอาว่าเฮ้ยหาโหลดเล่นเล่นไปถ่ายตอนนั้นปลด Doombringer จาก GP ที่เขาแจกฟรี <laughs> แจกฟรีนะครับ ผมไม่เคยเติมเพราะเป็นเซิร์ฟนอก ถ้าเติมหน่วยเงินมันจะห่างกันเยอะเกินไป รูปแบบการเปลี่ยนไปของการอัปเดตเกมนี้ก็คือนะครับ เมื่อก่อนการที่เราจะ อัปเกรดอาวุธได้เราต้องซื้อ เท่านั้น ซึ่งตอนนี้ เราไม่ต้องซื้อแล้วครับ เล่นใน1แมตช์มันจะได้ EXP มา ก็คือจะมาบวกเงินไม่พอ อัปเกรดอาวุธที่เราถืออยู่ทุกชนิด ให้ทันทีเลยด้วย นี่ชุดเกราะ 5,200 อันนี้ master ไปแล้ว second นี่ 5,200 ครับ เห็นได้เลยว่า EXP ทุกหน่วยที่เราเล่นเนี่ย ในแต่ละเกม เราเล่นคลาสไหนมากก็จะเฉลี่ยไปที่คลาสนั้นมากๆ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังติดคลาสนี้ครับ Brute ซึ่งปลดล็อกมาได้ไม่นานแต่เปอร์เซ็นต์การพัฒนามากกว่าคลาสอื่นๆที่ผมปลดล็อกมาเป็นพักใหญ่แล้วแหละ ส่วน Soldier นี้ผมไม่ค่อยเล่นเลย มันเป็นกลางเกินไปก็มาบอกกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับข้อเด่นของแต่ละคลาส สำหรับ Pathfinder ครับผมก็จะเป็นคลาสที่มีหน้าที่เด็ด เด็ดมากคือการเก็บธงหรือเข้าประจำชิงพื้นที่ต่างๆ เนื่องจากความคล่องตัวในคลาสนี้สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว อาวุธที่ยิงเร็วและ reload เร็ว แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ปาลงพื้นและทำให้ สามารถที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้ด้วยความเร็วขึ้นนะครับ แน่นอนว่ามี damage เกมนี้ต้องบอกว่าเลยว่าการแลก damage กับเลือดเป็นเรื่องที่สบายมาก เพราะมันจะทำให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไกลมากขึ้น อาวุธรองของอาวุธหลักของเจ้าคลาสนี้ก็คือ Light Spinfusor ก็จะเป็นปืนเหมือนยิงระเบิดที่เป็นพลาสมาออกไปแล้วระเบิดบนพื้น ใช้การ reload นะครับผมต่อนัดยิงเป็น1นัด reload 1นัด อาวุธรองก็คือลูกซองธรรมดาธรรมดา เข็มขัด ก็คือพวกอุปกรณ์เสริมก็จะเป็น Impact Nitron Pack ก็คือชุดเครื่องมือของคลาสนี้ก็จะเป็น Energy Recharge บวกไปแล้ว 8% ชาร์จไวมาก คลาสนี้ก็จะมีแพ็กสำรองคือ Trust ซึ่งผมกะจะปลดล็อก ถ้าผมจะเล่นเป็นหลักก็อีกประมาณ 6,000 กว่าๆเท่านั้น เมื่ออัปเกรดก็ Mark 1ช่างแม่งผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วคลาสนี้น่าเบื่อมัน ผมมาเล่นคลาสนี้ครับ Brute ก็จะเหมือนกับ Pathfinder เพียงแต่ว่าอาวุธจะแรงกว่ามาก ช้ากว่ามาก เลือดเยอะกว่ามาก Boost Regen ช้ากว่ามาก เนี่ย Energy Pack ก็คือบวกเป็น Energy เป็นหน่วยไปครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้อะไรไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ Regen ก็ช้าอะไรก็ช้า Survival Pack นี่ก็บวกเลือดอย่างเดียวเลย โอเค ส่วนคลาส Sentinel ก็คือ Sniper ครับ รู้กันอยู่ Infiltrator ไอตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน Assassin นะ หายตัวได้ มีปืนกลเก็บเสียงกับปืนพกเก็บเสียง อาวุธก็คือ Sticky Grenade ปาแล้วติดแล้วก็ตู้มตายไป ขาต่อมาก็เทคนิคRaider สิเอ Soldier Soldier นี่ก็เป็นกลางทุกด้านนะครับ อาวุธหลักก็จะมี Assault Rifle Spinfuser จะสังเกตได้เลยว่าราคามันลดลงมากครับ Spinfuser ของคลาสนี้จะแรงกว่าของ Pathfinder มากพอสมควรประมาณ100กว่า damage เกมนี้เลือดหลักพันนะ ถ้าเกิด damage หลักร้อยก็อย่าแปลกใจAssault Rifle นี่ก็จะเป็นปืน ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้นะ ถ้าเกิดคุณยิงแม่นจากเกมอื่นมาขนาดไหน ยังไงคนก็ยิงเกมนี้ไม่โดนหรอก ผมเชื่ออย่างนั้น อาวุธรองคือ Thumper ครับ ปืนยิงระเบิดเบาๆเบาๆปุ๊ตูมปุ๊ตูมEagle Pistol อันนี้ก็ปืนพก Thumper DX ก็จะสังเกตได้ว่าคลาสนี้เป็นคลาสเดียวครับผมที่ถือ Spinfuser ได้ 2 กระบอก อาวุธรอง Spinfuser อาวุธหลักก็มี Spinfuser นี่เอ่ย ก็จะเป็นปืนยิงเอพลาสมาเหมือนเดิม ต่อมาก็ Raider ครับ Raider นี่ก็จะเป็นคลาสที่ ค่อนข้างจะคล่องตัว แถมมีความสามารถก็คือมี shield pack เวลาใช้ปุ๊บคุณก็จะมีโล่ที่ขึ้นมากัน damage ทุกชนิดแบบ 100%โดยใช้ Energy แทนเลือดที่จะลดไป แล้วก็จะมี Jammer Pack ซึ่งเอามากวนเรดาร์ศัตรู อาวุธหลักก็เป็นปืนยิงระเบิดแบบ 3 นัด ปุ๊บปุ๊บปุ๊ตูมปุ๊บปุ๊บปุ๊ตูม อาวุธรองก็จะเป็นปืนกลเบาครับ ดูเท่วะล่ะ แต่แม่งไม่ค่อยแรงหรอก <laughs> ได้เหมือนนั้นละ68ครับ ต่อจาก Raider ก็เป็น Technician Technician เขาก็จะมาคู่กับป้อมนะ ต้องบอกไว้เลยว่า Engineer Technician หรือเชื่ออะไรก็ตามในเกมแนวที่เป็นไซไฟทั้งหลายก็จะมีป้อม ให้ตั้งได้กับมีการซ่อมครับนี่ Improve Repair Tool เฮ้ย Repair Tool โว้ยไม่ใช่ shotgun ก็จะเป็นอุปกรณ์ใช้ซ่อมอย่างเดียวแหละครับ แล้วก็มีการตั้งป้อมก็อยู่ในแพ็ค Light Turret หรือไม่จะเป็น EXR Turret ก็จะเป็นป้อมยิงจรวดอันนี้ป้อมยิงปืนพลาสมา มีความแม่นยำ 100% ครับ เข้าระยะแม่งยิงโดนทุกนัดนัดละ 65 ประมาณ 0.5 วิทำ damage หนึ่งครั้ง ต่อมาก็ Juggernaut Juggernaut นี่ก็ไม่เหมือน จะบอกว่าไม่เหมือนเกมไอ้นี่นะครับ ไม่เหมือนพวก Modern Warfare นะ Juggernaut เกมนี้ยิงปืนคอครับผม กับพวกอะไรก็ตามที่เป็น Artillery Unit Artillery Weapon เลือดเยอะ boost น้อยถึกถึกชิบหายเลยแหละ แล้วก็อาวุธรองก็จะเป็น Spinfusor MKD ก็คืออาวุธรองเป็น Spinfusor มี XL LMG 1 X1 LMG ได้ อาวุธรองสำหรับคลาสนี้ผมแนะนำให้เป็น Twin Fuser นะ เพราะว่ามันจะทำ damage ระยะกว้างกว่า Shock Lance นี่จะเป็นอาวุธที่ทำ damage ด้านหน้าอย่างเดียว แถมใกล้มากด้วย ต่อมาก็เป็น Doom Bringer ไอตัวนี้ก็จะมีอาวุธหลักเช่นกัน เป็นปืนกลอย่างเดียวเลย ปืนตุบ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 ยิงแบบก็โอเค แล้วก็มี Heavy Bolt Launcher Bolt Launcher ก็จะเป็นเครื่องยิงดอกยิงธนูแต่เป็นระเบิด แต่อาวุธรองที่มันเจ๋งก็คือนี่ครับ Saber Launcher ล็อกเป้าหมายและยิงตูมเลย อันนี้ก็ Titan Launcher คือจะบอกว่ามันยิงได้เร็วกว่า ล็อกเป้าและยิงได้เร็วกว่า ยิงได้เร็วกว่า Saber Shock Lance ก็เหมือนเดิมครับ อันสุดท้ายก็คือ Brute อย่างที่บอกไป มันคือ Pathfinder Upgrade มากับความถึกและความแรง โอเค เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่า กดที่ Play now Quick Match Capture the Flag บอกไว้ก่อนเลยว่าไฮไลท์ของเกมนี้ครับ อยู่ที่โหมดชิงธงนั่นเอง การชิงธงในเกมนี้เป็นอะไรที่มันหยดติ่งๆเลย ถามน้องผมได้ <laughs> เกมนี้นะเพราะว่าโหมดชิงธงจะทำให้เกมนี้แสดงถึง ความสามารถหลักๆ feature หลักของเกมได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ ก็คือการสกีและการใช้ boost โอเคผมอันนี้ก็ Diamond Sword นะว่าง ผมก็จะเล่นคลาสที่ถนัดที่สุดในตอนนี้ก็คือ Brute สภาพทีม 0-2 นะครับ อันนี้ frame rate 36 พอรับได้ รับได้อยู่ กราฟิกนี่ผมปรับ low นะ ไม่โดน ping ของผมอยู่ที่306 380 ครับ generator แตก เข้ามาท้ายเกมชัวร์เลยผม เรียบร้อย อัด bomb ก่อนครับ ระยะมันไกลนะ ก่อนจะสุนจะไปถึง โอเค ช่างแม่ง อุ้ยบ้าบังกระสุนกูทำไม โอ้นะครับช่างแม่งก่อน รู้สึกอยากไฟอ่ะ
Blood Eagle generator has been destroyed.
นี่ครับนั่นคือ Doombringer นะ เป็นคลาสที่ถึกที่สุดเท่าที่ผมรู้จักมา คลาสสิกป่ะ อุ้ย นัดเดียวครับนัดเดียวเอาอยู่จริงๆ damage 1,000 ปลายๆนะปืนนี้ ช่างแม่งก่อนเรามา นี่ครับสถานที่หลักที่เราควรจะมาแคมป์ สำหรับเกมนี้นะใครที่ไม่ชอบ แนวไซไฟ หรืออาวุธล้ำยุคสักเท่าไหร่ จะไม่หนุกนะครับ
Our generator is back online.
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย2ศพนะ คือตอนนี้เราครองพื้นที่ในเตาวาดิกรของมันได้แล้ว แล้วก็ทำให้เราแชมป์และเก็บคะแนนได้
Our flag is secure.
เรื่อยๆแต่ผมไม่ทำ
Blood Eagle has our flag.
ผมต้องออกไปไฟนะ เพื่อความมัน โอ้โหปืนกลเหรอจ๊ะ
Blood Eagle has secured their flag.
นี่ครับการกด space bar คือการสกี การสกีก็คือสกีอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรให้มันมากกว่าไปกว่านั้น
Our flag is secure. We have the Blood Eagle flag.
บูทหมดล่วงเลย Infiltrator นะครับ
Blood Eagle has secured their flag.
ไม่ได้ดูธงเลยผม Satchel Grenade นะปืนอาวุธที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพราะเรากำลังเป็นฝ่ายหนี และกำลังจะตายลง อย่างช้าๆ ผมยิงไม่แม่นอะระยะไกลอะแม่งบินไปบินมา
We have the Blood Eagle flag. The Blood Eagle generator has been destroyed.
อย่าดิอย่าจะตาย ละ
Blood Eagle has secured their flag. Our generator has been destroyed.
มีอะไรกูมากเปล่าวะ คาโดอ้าว ไลโน SMG รู้สึกห้องนี้จะเป็นอะไรนะ beginner ถ้าเทียบกับเซิร์ฟ AVA ก็คือ beginner ครับ เฟรม rate ตอนบันทึกค่อนข้างโอเค เฮ้ย โอ้โหติดเลย เล่นไม่แม่น โอเค ไปกันต่อ สำหรับหลายคนนะที่เล่นเกมนี้แรกๆก็จะบ่นว่าเฮ้ยทำไมมันคุมยากจัง ทำไมมันยิงไม่โดนเลยทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้มันไม่เหมือน FPS ทั่วไปอะเพราะว่าแค่คะแนนก็กินขาดแล้วนะครับ 10 เต็ม 10 จากสายสถาบันที่ทำการโหวตให้ถือว่าเยี่ยม อุ้ย
Our flag has been captured.
แพ้แน่ๆ 0-5 แน่ๆ
We have the Blood Eagle flag.
แหมผมไม่เคยกะโดนอะไรพวกนี้เลยนะ 455 แล้วมันเป็นอะไรต้องไล่กูคนเดียวเนี่ยฮะ ดูเขารูปเงินนั่นแหม โอเคเราก็จะมาเล่นคลาสอื่นนะครับมาลอง Soldier แล้วกัน 13% เองตั้งแต่เล่นมา ไม่เคยทำได้ดีเลย 0-4 ละอีกธงเดียวแพ้ครับ ต้องบอกว่าปืนเกมนี้นะ no recoil ทุกกระบอกครับ แล้วดูดิ มันทำอะไรเขาได้ มันดีเลยเว้ย โอ้หนู เว้ย นั่นแหละ
We have captured the Blood Eagle flag. Blood Eagle has our flag.
เกมนี้นะครับถ้าโดนอะไรที่เป็นระเบิดทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น ถือเป็นเรื่องแย่หรือเรื่องดีดีล่ะ
We have the Blood Eagle flag. Our generator has been destroyed.
โดนเต็มๆมันอ่ะ550เอง เทียบกับปืนระเบิดประเภทอื่นแล้ว ปืนนี้มี damage ที่เบามากครับ ลอยดิ เนี่ยผมไม่ชิน ไม่ชอบคลาสนี้มา Pathfinder กัน ซึ่งเป็นคลาสที่คนส่วนใหญ่เล่นกันนะ เพราะว่ามันสามารถเร่ง speed ได้เร็วมาก และปืนที่เป็น Spinfuser ของเขานั่นเองที่ทำให้เล่นง่าย ดูดีครับ speed จะค่อนข้างเร็วสำหรับคลาสนี้ความคล่องตัวสูงมาก โอ้ยติดเลยเนี่ย ไม่คล่องแล้ว การ regen boost ค่อนข้างไว เพราะว่า Energy ตัวนี้มันจะมี Recharge Pack นะครับทำให้ไวมาก Energy ศัตรูก็ยังถูกทำลายอยู่นะ นี่ครับ เล่นแบบผสมอาวุธหลายๆชนิดนะครับ จะทำให้เรา ทำอะไรได้ดีขึ้นเยอะ
Generator is back online.
คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย Pathfinder ไม่ใช่สายจะมาบวกกันแบบอู้ Beowulf กูขอโทษ กูขอโทษ Beowulf แน่นอนครับว่าเมื่อเจอรถถังต่อให้คนเราจะเร็วแค่ไหนมันก็ตายในนัดเดียวเหมือนเดิม โอเคสำหรับวิธีการเร่ง speed ตัวเองนะ ให้ปา Impact Nitron เข้าไป แต่ผมปาผิดนิดนึง คือมันต้องปาไปข้างหลัง เราเลือด regen เถอะ ให้ปาแค่นี้จะตายอยู่แล้ว เรียบร้อยพังป้อม นี่ครับการเคลื่อนที่ปกติของคลาสนี้เร็วมาก ไหนว่า BO Move อะ โอ้ย อ้าว โดนระเบิดตัวเองตายขึ้นชื่อผมฆ่าซะงั้น damage ค่อนข้างเบาครับแต่เป็น Spinfuser ที่ยิงได้เร็วมาก
Blood Eagle has secured their flag. Blood Eagle has our flag.
อ้าว ทีเงี้ยโดน heavy spin ยิงตาย
Generator is back online.
บรูทนะครับผม แต่ธงกัน1-4แล้วแหละ ยังไงก็แพ้ฉะนั้นเราจะ ไปบุกมันอย่างเดียวนะ นี่คือวิธีเร่งความเร็ว บินเลย แน่นอนว่า อุ้ย เขาเรียกอะไรเนี่ย
Our flag is secure. We have the Blood Eagle flag.
การปา Impact ในจอนนะครับ จะทำให้ธงหลุดจากมือ เพราะฉะนั้นการจะใช้มันก็คำนวณดีๆด้วย เพราะถ้าธงหลุดจากมือครับ คุณก็จะเสียจังหวะการปล้นธงทันที
Blood Eagle has secured their flag.
ต้องกด space bar ค้างครับ การสกีถึงจะทำงานได้ผล Energy โอ้โห
We have the Blood Eagle flag.
สวัสดีจ้ะ หนุ่ม คุณหนีก่อน Energy เฮ้ย ซ่อมไวไปป่ะ แล้วกูจะยิงทางชาติไหนเนี่ย เข้าดอกไปโอ้ งบ งบ งบ
Blood Eagle has secured their flag.
โอ้โห no ไอเชี่ยนี่ใจร้าย โอเค
Have the Blood Eagle flag.
มามึงต้องเจออะไรต่อดีล่ะ Technician นะ เราจะลองเล่นอะไรแปลกๆดูครับ ส่วนใหญ่ Technician เขาจะเอาไปแคมป์ฐานใช่ไหม
The Butchers have our flag.
ผมจะลองเล่นอีกแบบ ดู
Blood Eagle has secured their flag.
วิ่งไป แคมป์ฐานมันด้วยป้อมของเรา ในตัวเรามีหนึ่งป้อมนะ อุ๊ย ใครผ่านไป ไม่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  เราไม่สู้ เรา engineer เราเป็นแค่ <laughs> engineer กากาครับผม เรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หลาย คนอาจจะเอา
The Blood Eagle generator has been destroyed.
อ้าว Enemy Gen ถูกทำลายแล้ว เยี่ยม PG PGS
Never underestimate your enemy.
แพ้ ครับ 1-5 ถ้าถ่าย gameplay เต็มๆมันจะยาวกว่านี้เยอะ <coughs> นี่คือสรุปจบเกมนะครับ ผมก็จะได้เงินมา 300 XP สรุปคือตอนนี้ผมได้แค่ 300 หน่วยเท่านั้น EXP ทั้งหมดนี้ และเงินก็จะมาเพิ่มอย่างนี้ และใช้ไปปลดล็อกอาวุธและไอเทมได้ โอเค ก็ถือว่า 6 ฆ่า 6 ตาย assist 1 ตาย 6 ครับ เพราะฉะนั้นคะแนนก็โอเค ประมาณนี้ผมเล่น ก็ จบคลิปการถ่าย Tribe Ascent part 1 2 part 2แล้วกัน ไว้เท่านี้แล้วกันนะผม สวัสดีครับ